เขาบอกว่าที่ราชพัสดุบอกอสังหาริมทรัพย์อันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินทุกชนิดก็แสดงว่าหนึ่งหลักการมันต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ก่อนอสังหาริมทรัพย์มันคืออะไรเราไปดู ประมวลกฎหมายแพ่งเขาก็บอกว่าที่ดินทรัพย์ติดกับที่ดินหรือประกอบอันเดียวกับที่ดินรวมถึงทรัพยสิทธิ์นั้นด้วย ยิ่งงงใหญ่ไหมคำว่าทรัพยสิทธิ์ ทรัพยสิทธิ์ติดกับที่ดินทรัพยสิทธิ์กับทรัพย์ที่ประกอบกับที่ดินทรัพยสิทธิ์ อีกหลายอย่าง ซึ่งทำให้ จริงๆแล้วผมมองว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาคงมองเฉพาะว่าที่ดินเนี่ย ที่ดินกับสิ่งปลูกสร้างแต่ตอนนี้ก็ตีความขยายไป ถึงขนาดว่า ท่อที่ปตท.วางไว้บนที่ ราชพัสดุก็เป็น ทรัพยสิทธิ์ติดเดียวกับที่ดินก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ได้
ถ้าพูดถึงอาคารสูงเนี่ยคำว่าสูงเนี่ยคือสูงเกินกี่เมตรไอ้ความสูงเนี่ยมันถกเถียงกันเอ๊ะตรงยอดเปล่า หรือตรงนี้ พวกเราเคยรู้ไหม ก็กฎหมายบอกว่านับถึง ผนังยอดสุดบนสุดของชั้นนั้นๆไม่นับจั่วนะ ยกเว้น ข้างบนนี้ไม่มีจั่วแต่มีดาดฟ้าคุณเดินขึ้นไปได้ ก็อาจจะคิดแบบถึงแบบหลังคาห้องลิฟต์ของชั้นดาดฟ้านึกออกไหมลองลงจากใหญ่พิเศษคือใหญ่ธรรมดา ใหญ่ธรรมดาก็ที่บอกว่าหลังเดียวกันเกิน 2,000 ตารางเมตร มันมี2มิตินะพื้นที่รวม 2,000 หรือว่าความสูงเกิน 15 เมตรสูงเกิน 15 เมตรหรือเกิน 2,000 ตารางเมตร แต่ว่าถ้าชั้นเดียวเกิน 1,000 ตารางเมตรก็ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่ก็บังคับก็น้อยกว่าอาจจะไม่ต้องมีสปริงเกอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องมีบันไดหนีไฟเป็นต้นนะครับ นี่เป็นเรื่องกฎหมายเนาะ
อันนี้เป็นเรื่องการจัดให้เช่าที่ราบพัสดุที่ขนาดเล็กนะครับ ที่ไม่เกิน 12 ตารางวาครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ มันก็จะมีอัตราว่าถ้าเป็นที่ดินเนี่ยในกรุงเทพที่ 670 บาทต่อตารางวาต่อเดือน ถ้า เป็นในต่างจังหวัดก็ 470 บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ แล้วก็จะมีการจัดให้เช่าพื้นที่บางส่วนภายในอาคารนะครับ ที่อัตราค่าเช่าในกรุงเทพอยู่ที่ตารางเมตรละ 260 บาท ต่อตารางเมตรต่อเดือนนะครับ ในต่างจังหวัดก็ ค่าเช่าจะอยู่ที่ 160 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะครับ ส่วนอัตราค่าเช่าอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการติดตั้งป้ายโฆษณานะครับ การติดตั้ง ตู้บริการหยอดเหรียญนะครับ กรณีคนไทยครับ 6,000 บาทต่อวันนะครับ กรณีคนต่างชาติให้คิด 2 เท่านะครับ ก็อยู่ที่ 12,000 บาทต่อวันครับ
เทรนด์อันแรกจริงๆแล้วเทรนด์นี้มีมานานละแต่ว่ามันเริ่มเห็นเป็นกระแสมากขึ้นเรื่อยๆพอมันเป็นเทรนด์แบบนี้นักพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็มักจะทำสิ่งที่เรียกว่า camping อย่างที่เรารู้จักกันเช่นนครนายกเนี้ย camping มีเยอะแต่ว่ามันมีกลุ่มบางกลุ่มนะคะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาอยาก camping แต่อยากสะดวกสบายเขาก็เลยนักพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็เลยมักจะไปทำในรูปแบบที่เรียกว่า camping บวก glamorous ที่แปลว่าหรูหรานะคะและออกมาในทางการตลาดเรียกว่า glamping นะคะ
ทีนี้เริ่มจากในเรื่องของ ฐานอำนาจในการออกระเบียบบริหารสัญญานะคะ ก็มาจากข้อ 11 ของกฎกระทรวง ซึ่งกฎกระทรวงข้อ 11 เนี่ยจะได้พูดถึงกรณีที่สัญญาเช่าระงับเพราะเหตุที่ว่าผู้เช่าตายเนี่ยก็จะมีให้มีในเรื่องของการสืบสิทธิ์ที่เราเรียกกันประจำก็คือเรื่องสืบสิทธิ์ ซึ่ง การสืบสิทธิ์เนี่ยก็เป็นไปตามที่อธิบดีกำหนด เราก็จะมากำหนดในเรื่องของการสืบสิทธิ์ไว้ในระเบียบนี้นะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งฐานอำนาจก็คือข้อ 18 ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารสัญญาเอกชน ก็อันนี้ก็เป็นฐานอำนาจในการออกระเบียบของเรา อีกข้อหนึ่งก็เป็นข้อ 47 ก็คือการบริหารสัญญาของหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเวลาเราร่างระเบียบเนี่ยเราก็จะร่างของเอกชนก่อน แล้วก็พอไปถึงบริหารสัญญาของรัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอา บริหารสัญญาของเอกชนมาใช้บังคับ อันนี้ก็คือฐานอำนาจในการออกระเบียบของเรานะคะ
การจัดให้เช่าที่ราชพัสดุภายในส่วนราชการนะครับคือโครงสร้างเกี่ยวกับการจัดให้เช่าหรือว่าการจัดหาประโยชน์การคัดเลือกเอกชนเนี่ยคิดว่าทางกฎหมายน่าจะบรรยายโครงและก็วิธีปฏิบัติต่างๆให้หัวหน้าได้รับทราบแล้ว หลักๆใหญ่แล้วครับการจัดให้เช่าเนี่ยจะมีอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือการจัดให้เอกชนเช่าที่ไม่ใช่การจัดสวัสดิการ นะครับ วิธีปฏิบัติก็คือส่วนราชการนะครับก็จะต้องให้ความยินยอมนะครับหรือส่งคืนที่ราชพัสดุนะครับให้ เอกชนนะครับทำสัญญาโดยตรงกับกรมธนารักษ์นะครับซึ่งขั้นตอนในการปฏิบัติจะอยู่สไลด์ถัดไปนะครับส่วนการจัดให้เช่าอีกประเภทหนึ่งนะครับก็เรียกสั้นๆนะครับชื่อเล่นก็คือการจัดให้เช่า สวัสดิการเชิงธุรกิจตามระเบียบสำนักนายกนะครับซึ่งการจัดให้เช่าเพื่อเป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจนะครับหัวหน้าก็จะต้อง ดำเนินการจัดทำสัญญาเช่ากับกรมธนารักษ์นะครับซึ่งอำนาจในการจัดให้เช่าก็เป็นอำนาจของธนารักษ์พื้นที่นะครับ
โครงสร้างของพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่กี่มาตราคะ38 มาตราค่ะ โดยเป็นมาตราหลักๆเนี่ยถึง 33 มาตรา แล้วก็มีอยู่ 5 หมวดใหญ่เนาะมีบทเฉพาะกาลอีกหมวดหนึ่ง หมวดแรกเนี่ย ก็เป็นเรื่องของบททั่วไปเนาะบทที่2เนี่ยเป็นเรื่องคณะกรรมการประเมินราคาทรัพย์สิน เพื่อประโยชน์แห่งรัฐ หรือเราเรียกว่าคือคณะกรรมการกลางเนาะอยู่ในเป็นคนกำหนดนโยบาย ในส่วนต่อมาก็คือคณะกรรมการประเมินราคาทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ของประจำจังหวัดเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับตัวพวกท่านเนาะซึ่งอยู่ในระดับภูมิภาค แล้วก็เป็นคน keyword ที่สำคัญในการที่จะกำหนด หลักเกณฑ์การประเมินใช่ไหมคะ
พอพูดถึงเรื่องขอบอำนาจท่านต้องดูดีๆนะคะเพราะว่ามีเหมือนกันที่ผ่านมา คือเข้าใจผิดด้วยอำนาจของตัวเองโดยหลักเนี่ยนะคะเขามอบให้เราสมมุตินะคะ5 ล้านแต่โครงการนั้นไปเซ็นสัญญานะคะ6 ล้านซึ่งในโครงการนั้นมันเกินกรอบอำนาจท่านท่านไม่สามารถที่จะลงนามในสัญญาได้ซึ่งถ้าเป็นเคสนี้นะคะที่หน่วยงานขอมาลักษณะกรณีที่ไปใช้อำนาจเกินกรอบอำนาจของตัวเองคณะกรรมการวินิจฉัยจะพิจารณาว่านะคะ ไม่ได้อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการที่จะพิจารณายกเว้นได้แต่เป็นเรื่องที่คนที่ใช้ อำนาจเกินกรอบอำนาจจะต้องนะคะ เสนอหรือขอความเห็นชอบไปยังนะคะเจ้าของอำนาจเพื่อให้เจ้าของอำนาจให้สัตยาบัน
วินัยข้าราชการพลเรือนนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องประจำตนของข้าราชการทุกคนนะครับ ที่จะช่วยให้การปฏิบัติงานขององค์กรเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น มีศรัทธาในการปฏิบัติงานของกรมธนารักษ์ของระบบราชการนะครับ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทางข้าราชการเนี่ยจะต้องเรียนรู้นะครับ ซึ่งวินัยข้าราชการพลเรือนได้แก่บทบัญญัติวินัยที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนนะครับ นอกจากนี้จะหมายถึงลักษณะเชิงพฤติกรรมนะครับ ที่แสดงออกมาว่าสามารถควบคุมตนเองได้ให้อยู่ในกรอบของบทวินัยตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายดังกล่าวนะครับ
พี่เคยได้ยินคำนี้ไหม right man right job มันก็ยังต้องเป็น right man right job อยู่ดี เอามาเข้าประกอบร่างเป็นทีมถูกไหมพี่ในการทำงาน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีทีม ไอ้ความสำเร็จเนี่ยมันคืออะไร ไม่งั้นคนมันจะรู้ไหมว่าไอ้คำว่าเรานายเรา อ่ะผมถามพี่คำว่าเสร็จของพี่หรือสำเร็จของพี่ กับความเสร็จหรือสำเร็จของนายเรา พี่ว่ามันเหมือนกันไหม พี่ถ้าพี่รู้ว่าไม่เหมือนแล้วทำไมพี่ไม่คุยให้มันเหมือนนะมันจะได้บอกตรงไปตรงมาไงว่าไอ้วัตถุประสงค์เนี่ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยความสำเร็จของมันคืออะไร
กระทรวงบอกว่าก่อนที่เราจะจัดทำบัญชีได้ คณะกรรมการชุดใหญ่ก็คือคณะกรรมการประเมินราคาทรัพย์สินเพื่อประโยชน์แห่งรัฐจะต้องกำหนดแบบมาตรฐานก่อน เพราะฉะนั้น ปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้าเนี่ยกองมาตรฐานจะต้องเสนอคณะกรรมการเพื่อกำหนดแบบมาตรฐานว่าเราจะเป็น 69 แบบหรือ 74 แบบนะคะ
อาทิตย์หน้าเนี่ยพวกเราจะลงสู่สนามรบกันจริงๆ ไม่มีคำว่าใครพร้อมไปก่อนนะคะ ต้องออกรบแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยพี่เมย์ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้ดาบใช้วิชาต่างๆเนี่ย เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการทั้งประชาชนแล้วก็ประเทศชาตินะคะ แล้วก็ไปลงพื้นที่แล้วเนี่ยเกิดปัญหาสะดุดนะคะ หาระเบียบหาแนวทางรองรับไม่เจอและหาจุดลงไม่ได้ ประสานพี่เมย์นะคะ ประสานเหล่าท่านผู้ตรวจมานะคะ หรือว่าผ่านสำนักกลุ่มกองต่างๆนะคะ ทุกคนยินดีค่ะ ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับน้องๆ ยินดีที่จะแนะนำแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ ประสานมาค่ะ โรงเรียนธนารักษ์ของท่านเอกเนี่ยยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับพวกเรานะคะ